ครับบ่าวสารคาม อิสานพลัดถิ่นครับ วันนี้เปิดทริปแรก วันหยุดยาวครับ มากับทีมงานหนุ่มบ่าวโสดครับ หาหกคนครับ วันนี้ก็ เที่ยวกันยาวๆครับวันนี้ ตามครับอธิบายไปเบิ้งอย่างแน่ครับพี่น้อง นี่ครับตอนนี้อยู่ทั้ง อยู่ทั้งยอดยอดภูเขาตอนนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ ร่มเย็นสวยๆ ไปท่านะครับมาน้องบัวครับ เออที่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องให้เราเนี่ยช่องเบ้านี่ว่า
แม็ก
แม็กเบ้าแม็กเบ้าน้องบัวครับ นี่ก็ มากับบ่าวสารคาม
ครับมาครับมาสารคาม
น้ำอาทิตย์ครับวันนี้
อีสานพัดถิ่น
ครับ
รอครับรอรอรอ
บรรยากาศ
สี่สี่
ร้อนน้ำเสืออะไรอย่างครับ
เท่เท่เท่ ครับผม
นะครับ ออก เอาครับ เย็น ทะเลครับ ครับนี่ก็มาหอดแล้วครับวันโดทาวเวอร์ สูงเสียดฟ้าพี่น้อง บรรยากาศ ต้องถึงเที่ยวกับมาหลายครับพี่น้อง นี่ครับทีมงาน มาเที่ยวกัน หกคนครับ ดูครับเบิ่งวิวครับวิวสวยขนาดไหนบ้างครับ
เรื่อย อ๋อขากลับผมไว้อยู่ไปอยู่ขาลงลงลงเนาะ
สวยงามครับพี่น้อง
ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดแล้วครับ
เออจังไรได้ขึ้นไปพี่น้อง นี่ครับ
ภาพมันอาจสิบ่นั่นปานใดครับเพราะว่ามันไกล ไกล นี่ก็ว่าสิพากันขึ้นไปแล้วครับทีมงาน ทีมงานไปลุยเลย
ครับพี่น้องภูเขาครับพี่น้อง
เป็นบรรยากาศ เอาเอามาทำกินก็ได้ ก็สั่นเข้าแล้วนั่นก็ได้เจียเราลุ่มหมดเนาะ นะครับ เจียเราลุ่มแบบ
สวยงามครับ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ครับบรรยากาศเกาหลีช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาว จะจะหนาวแบบพิเศษนะพี่น้อง ช่วงที่ละหิมะตกครับแต่ว่าอยู่ เกาหลีว่าพวกผมอยู่นี่ มีหิมะตกเลยครับ แต่ว่ามีอากาศหนาว หนาวหนาวก็หวานเข้าอะไรครับพี่น้อง ครับ ติดตามครับ สวยงามครับ พยายามถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ ลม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 ฟังเสียงลมพี่น้องเลย อ๋อลมผักลมเนี่ย
ในสุดเล่น
เดี๋ยวลมหนาวเย็นเมื่อพี่น้องเย็นเมื่อ ครับโดนเที่ยวมาเที่ยวครับครับมาจังน้อย ตอนสามกับไปลบคลิปโดนแล้วครับพี่น้องเบิ่งกันจังไดก็ติดตามคือเก่าแหละพี่น้องเป็นกำลังใจให้ให้กันคือเก่าแล้วครับ เนาะปากสั้นนะพี่น้อง เราก็ว่าชัดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันอีกจังน้อยครับคุณเดินทางบน นี่บรรยากาศ ไปแล้วครับ ต้องตรวจโคโรนาอีก
ก็ไอ้เขาตรวจใบนั่นใบ
ห้องห้องมีบ่ล่ะ
ใบโควิดสิบ เรือมาแล้ว
ก็ได้ขึ้นแล้วครับ
ไม่ได้ขึ้นเลย
บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นแล้ว
บ่แต่ว่าลูกไทยมีแห้งอยู่ว่า ไม่ได้ขึ้นได้ขึ้นเลย
ครับพี่น้อง นี่กำลังเตรียม ซื้อบัตรครับ เสีย เสียค่าขอส้ม เสียค่าขึ้นอะไรก่อนสองพัน สองพันนี่ สองพันวอน ครับประมาณห้าสิบกว่าบาทครับผม ไปครับพี่น้อง ออกมาแล้ว ได้เข่าเสือไป ฮะ ไงอ่ะ มันไม่ได้เข่าเสือป่ะ แคนชนะป่ะเอาแคนชนะโอเคครับของเราทำกันวัดครับ
เราเขียนการบอกเขากันว่าเขามาที่เรากัน
ไปแล้ว
โอ้หน้าหมดแล้ว
เขาเขาเขา
เดี๋ยวเขาอยากเข้าห้องน้ำครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ อากาศข้างข้างในครับพี่น้อง อันนี้ก็ขึ้นลิฟต์ครับพี่น้อง นี่จะขึ้นลิฟต์ไปข้างบนแล้วพี่น้อง ครับ
เดี๋ยวเสียสองสัน
เซล
มีสองสันอยู่แล้วมันมีหอเดียวสอง
นี่นี่ นี่ครับนี่
โอ้แต่บ่สูงนะครับแต่ว่ามีสองสัน
นี่
พูด
ไอ้ไอ้ไอ้ลุ้มลุ้มแม่
หอดแล้ว หอดแล้ว
ปั๊บมาฮอดแล้วพี่น้องมัน นี่ นี่ย่างขึ้นไปนี่
เอาไฟ
มาเบิ่งสันนี่ก่อนมา
ครับผมเบิ่งไป
นี่ครับ อ่า มาถ่ายรูปนะพ่อ นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับ อ่าเป็น สันสองแล้ว มาสั่นสองครับพี่น้องไอ้บ้างเสียงลมหรอกอ่า กี่ยกสันล่างข้างล่างหมดครับ มีขึ้นมาขั้นสองครับ เราเพื่อนขึ้นไปข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเราสักครู่ครับเดี๋ยวจะขึ้นข้างบนไปเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็เป็นหม่องโดดสลิงครับพี่น้อง ไฟนี่ นี่โดดสลิงครับนี่โดดไปนี่ อันนี้มันนี่ของเขาเปิดบ้างครับพี่น้องเลยเสียดายไม่ได้เบิ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวโอกาส
เออ ตรงนี้เจ้าหน้าที่
ท่านท่านเปิดนี่ได้สิได้โดดให้พี่น้องบ้างเนาะ นี่ครับนี่ตรงนี้ฮะ
ทางนี้มันหัวไปลง ฝักแย่
คุณ คุณครับคุณนะ
พวกนี้เจ้าหน้าที่อยู่
เสียดายครับมึง เขาต้องถอยเบิ้งเนาะ โอเคครับเดี๋ยว
นี่ดีเลย
เดี๋ยวถอยเบิ้งถอยเบิ้งครับ นี่
ด้วย
นี่เกาหลีเขาก็มาเที่ยวกันครับพี่น้อง หมื่นหก ไหนครับ หมุนต่อครับ ขึ้นไปบนข้างบนกับพี่เราพี่น้อง เริ่มขึ้นบันไดไปเลยครับพี่น้อง
ขึ้นลิฟต์ก็ได้ลิฟต์เอาไว้สำหรับคนพิการ
<laughs> เริ่มมีอากาศครับ
ตอนนี้เริ่มเศร้าแล้วครับ
<laughs> ยากอยู่นะครับ โอ้ โอ้ ฮอดพี่น้องฮอดแล้ว โอ้ ขออนุญาตสลายพี่น้อง เดี๋ยว เฮ้ย บรรยากาศเลย เสียงเขา ถึงว่าสูงอ่ะพี่น้องเลย โอ้ยพี่น้องคนสูง สูงมาสูงครับ อากาศข้างบนครับพี่น้อง นี่ระดับน้ำ ความสูงเกาะ เบื้องหางนี่พี่น้อง อันนี้เป็นแพ แพไงเขาเรียกยังไง เขาเรียกหอยบอกพี่ครับ
หอยมีสลาย
หอยกับซับ นะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วครับนี่พี่น้องกับ วงกลมประมาณนี้ครับ โต๊ะนั่งเบิ้งบรรยากาศ ข้างนี้ก็ นั่นก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นยอดสุดเลยพี่น้อง เกาหลีเขามาเที่ยวพี่น้อง ครบรอบแล้ว <laughs> อ๋อสูงเลยพี่น้องสูงเลย เราสัมผัสปลาปลากันสัมผัสปลากัน เป็นไงครับ
เจ๋ว
เป็นไงครับขึ้นมาหอดสูงสุดแล้วนี่เห็นว่าบรรยากาศเหลียวลงไป
เหนื่อยเลยวะนี่
เหนื่อยเลยนะ คำเดียวว่าเมื่อยนะอาจารย์เนาะ <laughs> นี่ว่าว่าใช่ชุ่มครับว่าใช่ชุ่ม
เนี่ยปิดหน้าปิดตาปิดปากแล้วก็เดินขึ้นมาลอยเนาะ
โอเคครับขออนุญาตเสาหลักครับจักหน่อยครับผม เดี๋ยวไปพายางเที่ยวอีกที่หนึ่งครับ อันนี้ก็เห็นลงมาจากลิฟต์แล้วครับพี่น้อง ลงมาสั่น สั่นล่างสุดแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิพาไป เบิ่งหนังกับ รอเบิ่งครับพี่น้อง ไปครับ ลงมาแล้ว ครับ อันนี้ก็สิลงทางนี้ครับพี่น้อง ไอ้ ลงมาแล้วครับ นี่ ลงไปครับพี่น้อง
ถึงขนาดเรา
ทีหลังก็ได้นะ เนี่ยลงมันหมดเหนื่อยเท่าไหร่ มันขึ้นขึ้นเด้อ ขึ้นดีมัน
โอ้เมื่อกี้ลืมเมื่อกี้ลืมไปถามได้ เมื่อกี้ลืมไปถามโดดสลิงน่ะเนาะ
โอ้จะถามก็พูดแล้วมาพูดแล้ว
นี่เหรอ
มีมีมีหาเขา
นี่มุมมุมลงครับพี่น้อง ขาลงขาลง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หอคอย นี่เป็นลิฟต์ครับพี่น้องขาลงลงไง อันนี้ก็ยางลงครับพี่น้องไปเลย ใช่ครับ นั่นดีเฮ้ย นี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งพี่น้องเพื่อนเห็นแล้ว มาแล้วว้าว <laughs> อ่า ไปไปไปวะ
ไปแล้ว
เห็นบ่
ใครๆลงมา
โอ้มันเสีย มาเสียเที่ยวดินี่มาบ่ฮอด
หนาวมันหนาวหนาวหนาว
เห็นบ่ เอาหน่อยเอา
ลงไปต้องเดี๋ยว
ทีมงานมาหนาวอ่ะ
เมียนเจ้าหน้าที่เขาโดดไหนเขาเป็นมือวะ โทษนะ เขาโดดโทษ
โซ่ให้เขาดู
นั่งเบิ้งไปเรื่อย
อ่าเขาโดดโทษแล้วขนาด
อ๋อมีมีหมองให้ไอ้
มาถึงห้องแล้วไหม
มีหมองไอ้พี่น้องคนวิ่งเบิ่งอีกบ่นี่กันลงไปหันมีมีมีหมองไหนเบิ่งอีกบ่ครับ
เบิ้งแบบไหนครับ
เบิ่งแบบจุด
ผมอึด
สวยงามนี่นะ
ครับสวยงามมีครับมีมีมีสวยงาม นี่เขา
กะสิว่ากะสิบ่ทันปิดคลิปนะ
ครับอันที่นี่นี่เห็นว่าเขาห่อต้นไม้เขาไว้เนี่ยเขายันต้นไม้เขาหนาว
ไปลงไปอีกหน่อยกัน <laughs> วัน
เออยันต้นไม้หนาวครับ
วันซุ่มใกล้พี่น้อง
กันลมครับเพราะว่าอันนี้ต้นต้นบักสมนี่
ฮัลโหล เอา
ออเรนออเรน
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักน้อยครับพี่น้องเดี๋ยวลงไปข้างล่างครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยข้างหน้าไหนงามอยู่ข้างหน้าเอามา
เอาเอา อะ นี่จุดที่ไม่มีจุดหนึ่งครับ พี่น้อง
ต้องถอดแมส
ห้องน้ำนี่ นี่ให้อีกมุมหนึ่งครับ
มาเจอห้องน้ำอีกแล้ว
ยับไปไกล
โอ้ยวิวนี่ อืมวิว
หนึ่งสอง
โอ้ยหงายลง
หนึ่งสอง
หงายหลังเด้อวัด
เอาเลี่ยมไกลวะอาจารย์ นี่อีกอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องมุมหนึ่งนี่ นี่ ที่นี่ขึ้นไปซึ่งยอดสูงสุด นี่ก็มาอีกจุดหนึ่ง
อยู่บ้าน
บรรยากาศสวย
อยู่บ้านพื้นที่เนี่ยชันกว่านี้อีก
สวยงามครับ นั่น มันก็จะเป็นกระช่างเลี้ยงสลายครับพี่น้องทั้งหมด นี่ถ้าถามว่าหนาร้อนกับที่งามกันนี่ครับพี่น้องอันนี้เป็นหนาหนาว
ได้เลยได้เลย เอา
ก็
ไอ้ไพ่คิดว่าแล้ว
หญ้ามันก็ตายหมดพี่น้องความเขียวมันก็บ่เขียวมันตายหมดแล้ว นี่ มันโดดสลิงมากลงมานี่เลยพี่น้อง อันนี้ละ นี่ลงมานี่ มานี่ โดด อู้โดดมาแล้วคุณ ลงมานี่ ครับไปลงมานี่ คือว่าเห็นได้สวยงามครับ ก็เป็นอีกจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งครับ ลงมาจากข้างบน เรียกว่า สวยงามเลยครับจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง กำลังถ่ายรูปกันครับ
หนึ่งสอง แล้ว
นี่ฮะ ไก่ลงมาเรื่อยๆแล้วครับผมไก่มาหอดถนนแล้วครับ รถกระเช้าที่เหลืองๆครับก็ลงไปนะเดี๋ยว บ่พากันขี่กระเช้าครับพากันยางลงได้บรรยากาศว่าครับ นี่ก็ กำลังยางลงมาครับ ไปสู้ <laughs> ไปแล้ว นี่ครับ
คนเลือกยี่ว่าเลือกกับบ้านใช่ไหม
นี่เรือสำราญครับ
ผมขี่มาแล้วนะตอนนี้ ไปตรงกันดูเนี่ย
ผมนั่งมาแล้ว เอาละกันลงมาหอดพร้อมหน้ากำตาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวพุ่งเก็บไปนี่ ดูบุกรอดว่าไม่โซ่ผมถึงผมบักโซ่ บักตอม
เอา
ผมบักโซ่โอ้ผมบักโซ่
ก็คือว่า
ผมบักโซ่แล้วก็บักบอสเน็ต
คลิปนี้ก็
มันมีเบรกด้วย
คลิปนี้ก็ถือว่า ได้เที่ยวกันเรียบร้อยกันเรียบร้อยทุกคนครับถือว่า
จบคลิปครับจบคลิปจบคลิป
ม่วนนะครับ ม่วนนะครับม่วนวะปะ
มวน
ม่วน <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับว่าจะพาไปเบื้องยัง หรือคลิปนี้ก็ พามา พามาเที่ยว วันหยุดครับวันหยุดยาววันหยุดตรุษจีน กลับมาครับ มากันหกคนครับหกหนุ่ม โอเคครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ด้วยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสารคามลูกอีสานพลัดถิ่นครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ ยายสวัสดี สวัสดีครับบ๊อบ มาแล้ว อ่าลงผัดหลัง กัน กัน เจอกันไหมเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวไปไหนครับ ไปไหมครับคลิปหน้าครับ